คุณผู้ชมคะ หอยนางรมสดวางเรียงเต็มตะแกรงย่าง ครอบครัวและเพื่อนฝูงนั่งล้อมวงเต็มโต๊ะ บางคนคอยย่าง บางคนคอยแกะเปลือก เด็กๆก็ตั้งตารอจะกินให้อิ่มหนำ ที่ผงหูมีร้านอาหารจำนวนมากที่จัดโปรโมชั่นบุฟเฟ่หอยนางรม ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศต้องแวะมาลิ้มลอง ผู้คนที่ได้ลิ้มลองต่างยกนิ้วให้และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเยี่ยมสุดๆ เพราะความสดใหม่คือรสชาติที่ดีที่สุดนักท่องเที่ยวให้สัมภาษณ์ว่าหอยที่นี่ตัวใหญ่กว่า
比较大，然后比较鲜甜，对，然后吃起来就是哦，真的是很像新鲜刚捞上来的。
หวานกว่ามีรสชาติสดใหม่
要来吃烤蟹壳，
เหมือนเพิ่งจับขึ้นมาจากทะเล
对，然后要吃到透风，
ไม่ได้มีเพียงอาหารเท่านั้น
无中指。
ที่นี่ยังมีแพ็กเกจการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อาทิ กิจกรรมตกหมึก และมีหอยนางรมมากมายให้กินจนอิ่มท้อง ช่วงต้นเดือนเมษายนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน คือฤดูเก็บหอยนางรม ซึ่งสร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวท้องถิ่นได้เป็นอย่างมากนายจังหงอันเลขาธิการกองเกษตรและประมงผงหูกล่าวว่าผลผลิตหอยนางรมของผงหูในแต่ละปีอยู่ที่ประมาณ
我们澎湖的牡蛎呢的年产量呢，哦，大概呢都会落在一千两百到一千四百公吨左右。那这个是去壳的肚肉的重量。
หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ตันซึ่งเป็นน้ำหนักของเนื้อสุทธิหลังจากแกะเปลือกแล้ว
那年产值呢就会大概在四亿五千万到五亿之间。
มูลค่าผลผลิตประจำปีอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านถึง ห้าร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน แต่เบื้องหลังมูลค่าการผลิตกว่าร้อยล้านนี้ไม่ได้มาง่ายๆ หอยนางรมแต่ละตะกร้าต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยแกะเปลือก และล้างทำความสะอาดทีละตัวอย่างประณีต ส่วนในขั้นตอนการจับหากเป็นหอยนางรมตามธรรมชาติ นักดำน้ำจะต้องดำลงไปเก็บหอยด้วยตนเอง ถึงแม้จะต้องใช้แรงและเวลาอย่างมาก แต่ก็สร้างมูลค่าผลผลิตได้นับร้อยล้าน ทำให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองอาหารท้องถิ่นอย่างมีความสุข และยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองผงหูให้มีชีวิตชีวาอีกด้วย เจนรีตันตาราทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน